สวัสดีครับ ผมอาจารย์โดนะครับ วันนี้จะมาทำคอนเทนต์เกี่ยวกับคุณป๊อบเดอะซันนะครับ คุณป๊อบเดอะซันเผอิญว่าถือว่ามาเล่าแล้วกันนะครับ เพราะมี มีคนผมถูกขอว่ามีคนถามมาว่าเอ้ยคุณป๊อปใช้อุปกรณ์อะไรบ้างในงานนั้นๆนะครับ วันนั้นนะผมได้ไปวันที่ สามสิบเอ็ด ตุลาไปงานคอนเสิร์ต แล้วก็ได้เพื่อแล้วได้มีคอนมีโอกาสได้ไปดูคุณวงหินเหล็กไฟเล่นนะครับ ซึ่งมีคุณป๊อปเล่นอยู่นะครับ ผมก็เลยได้เข้าไปดูหน้าเวทีเลย <coughs> ไปยืนหน้าเวทีหน้าตู้คุณป๊อปเลยก็ไปดูสังเกตอุปกรณ์ว่ามันมีอะไรบ้างนะครับ ก็เดี๋ยวจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ก็อย่างที่บอกนะครับ ไม่ได้สัมภาษณ์คุณป๊อปโดยตรงนะ แต่ผมใช้วิธีสังเกตเอา หากมีการผิดพลาดประการใดขอประทานอภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับนะฮะ โอเค อย่างแรกนะครับ ต้นคลิปอาจจะดูกันไปบ้างแล้วนะครับ กับเออเสียงกีตาร์ของคุณป๊อป โอ้โห อลังการมากนะฮะ นะครับ เรามาแยกกันอย่างนี้ก่อนนะครับ ภาคเสียง แอม เสียงแตกก่อน เสียงแอมกับเสียงแตกนะครับว่าคุณป๊อปใช้อะไรบ้าง นะครับ ทีนี้เราไปดูที่แอมที่คุณป๊อปใช้ก่อนนะครับ จากภาพนะครับ คุณจะเห็นนะว่าจะมีหัวแอม แล้วก็มีดอกลำโพงเนาะนะฮะ ที่ตรงนั้นก็คือ จริงๆแล้วคุณป๊อปใช้ระบบเหมือนแอมนั่นแหละครับ ทีนี้แต่ว่าเขาจะแยกกันระหว่าง pre amp นะครับ pre amp คือด้านส่วนด้านบนนะครับ แล้วก็ด้านล่างก็จะเป็น power amp ซึ่งมันจะแยกออกจากกันนะครับ ซึ่ง pre amp เนี่ยนะมันหมายถึงอะไร pre amp ก็คือการ ปรับได้ทั้งทุ้มกลางแหลม ปรับโทน ปรับแตกมากแตกน้อยได้จากตรงนั้นเลยนะฮะ ได้จากตรงนั้นเลยนะฮะ ก็คืออันเนี้ยคุณป๊อปใช้ preamp ของ เอ ดี เอ เอ็ม พี วัน นะครับ ซึ่งเป็น rack เป็นเขาเรียก rack mount ที่แบบเห็นไหมเป็นหัวแอมเป็นยาวๆอย่างเงี้ยเขาเรียก rack mount สำหรับที่ฮิตกันมากในช่วง แปดสิบ เก้าสิบ นะครับ หลายคนระดับโลกใช้มาก ไม่ว่าจะเป็นใครอาลองนึกตัวอย่างพอลคิเบิร์ก นะฮะ หรือว่า Nuno Bettencourt หลายๆคนเลยนะครับ ยุคนั้นเป็นอะไรที่ฮิตกันมาก แต่คุณป๊อป นำกลับมาใช้ใหม่สำหรับ preamp ตัวนี้นะครับ ซึ่งเสียงนะครับค่อนข้างจะอลังการงานสร้างมากนะครับ ซึ่งตัวนี้มันเป็นแค่ preamp นะครับ ก็คือ เอ่อปรับแตกมากแตกน้อยทุ้มกลางแหลมมีเสียงคอรัสอยู่ในตัวด้วย แต่ไม่ผมคิดว่าคุณป๊อปไม่ใช้นะครับ อาจจะใช้ แค่ reverb นะฮะ ทีนี้ก็ลองดูนะครับ มันจะมีอีกส่วนหนึ่งที่เขียนว่าเเห็นไหม ที่เขียนเป็นเป็นสีเงินเงินอยู่ด้านล่างของ preamp เอ ดี เอ ตัวนี้ก็คือ วี เอช ที นะครับ ถ้าผมจำชื่อรุ่นผิดขอประทานอภัย ห้าสิบ to ห้าสิบ นะครับ เป็น power amp ซึ่ง power amp เนี่ยเอาไว้ทำอะไรนะครับ power amp เอาไว้ขยาย เสียงจากไอตัว preamp ข้างบนเนี่ยให้มันดังขึ้นครับ ห้าสิบ to ห้าสิบ หมายถึงว่าน่าจะเป็นสเตอริโอนะครับ ข้างละ ห้าสิบ วัตต์ ถ้าผมจำไม่ข้อมูลผิดพลาดขอประกันประทานอภัยนะครับ ก็คือขยายให้มันดังขึ้น มันอาจจะปรับได้แค่ ทุ้มแหลมแค่นั้น อาจจะไม่ได้ปรับแตกมากแตกน้อยอะไรอย่างเงี้ยครับ แค่ขยายส่วนจากข้างบนของ preamp ของ เอ ดี เอ ของคุณป๊อปเนี่ยให้ดังขึ้น แล้วก็เข้าไปที่ไหน เข้าไปที่ ดอกลำโพง เห็นไหมข้างล่าง เห็นไหมครับ ซึ่งลำโพงตัวนี้ก็เป็นของ Marshall นะครับ ดอกอะไรนั้นมองไม่เห็นไม่สามารถบอกได้นะครับนะฮะ แล้วก็ใช้ไมค์จ่อสองตัว ใช้ไมค์จ่อสองตัวนะฮะ ใช้ไมค์จ่อสองตัว อันนึงเป็นคอนเดนเซอร์ อันนึงเป็น dynamic ผมคิดว่าใช้ไมค์สองแบบนี้นะครับ แล้วเข้าไปที่มิกเซอร์สองลายนะครับ เพื่อให้ ใช้ ใช้ไมค์ต่างกันเสียงก็จะต่างกัน เพราะฉะนั้นเวลาเปิดพร้อมกันเสียงจะไม่ fade จะไม่หักล้างกัน มันก็จะเหมือนเป็นกีตาร์สองตัวสองลายเลย เข้าไปด้วยกันเพิ่มความอลังการงานสร้างเข้าไปอีกนะครับนะฮะเนี่ยครับเนี่ยภาคเสียงแล้วส่วนว่าก็คือเสียงแตกกับเสียง clean ก็จะใช้อยู่ในนี้เลยครับใน เอ ดี เอ ตัวนี้เลยนะครับนะฮะส่วนภาคอุปกรณ์ที่อยู่ใน พวกอุปกรณ์ว่าใน pedalboard เขาใช้อะไรบ้าง เดี๋ยวจะอธิบายต่อไปจากนี้ครับผม เรามาดูกันว่าพี่ป๊อป ใช้อุปกรณ์อะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะอธิบายให้ฟังคร่าวๆก่อน ขอบอกก่อนว่าอันนี้ผมก็เองก็ใช้วิธีการคาดเดาเอาที่นั่งดูจากหน้าเวทีนะครับนะฮะเรามาดูจากฝั่งซ้ายกันก่อนนะครับ ช่วงแรกๆคุณจะเห็นไหม flashback ตัวนี้นะครับนะครับสีฟ้าๆเนี่ยนะครับเป็นเสียง delay หนึ่งตัวแล้วที่คุณป๊อปใช้นะครับ เดี๋ยวใช้เสียงช่วงไหนนะครับ ลองไป ฟังดูนะครับ ผมจะตัดให้ฟังนะครับ โอเค อันนี้ ฟังมาแล้วนะครับ โอเค ทีนี้ก็มาดู ส่วนนี้คือสีขาว Chromatic Tuner เครื่องตั้งสายนะครับ คงพอเข้าใจนะครับ โอเค อันนี้เป็น Roger Mayer นะครับ เป็นเสียง เอ่อ Univibe นะครับ Univibe เป็นเสียงคล้ายๆ Chorus อย่างหนึ่ง ซึ่งเป็นเสียงที่คล้ายๆกับเอ่อของ Jimi Hendrix ใช้ครับนะฮะ คุณป๊อปชอบ Jimi Hendrix เหมือนกันนะครับ เสียงเป็นอย่างไร ลองฟังดูแล้วกันนะครับ เขาจะผสมกับเสียงแตกทำให้มันหนาๆวนๆหน่อย ลองฟังครับ อ่าลองฟังดูน่าจะพอเข้าใจนะครับ ส่วนตรงนี้เห็นไหมครับ ส่วน loop switching เนี่ยนะครับ เป็นสำหรับการทำให้มันเป็นเออมันเป็นกล่อง buffer ด้วย buffer คืออะไร เพิ่มสัญญาณ เวลาเป็นการเพิ่มสัญญาณให้เสียงมันแรงขึ้นเวลาต่อเอฟเฟกต์หลาย ๆ ตัวนะครับ แล้วก็เอามาจิ้มที่กล่องนี้กล่องเดียวได้ ไม่ว่าจะเป็น Input Output Input จากกีตาร์หรือเข้า Output เข้าแอมป์นะครับนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็คือ เริ่มจากตรงนี้เอง ซึ่งอธิบายค่อนข้างสายค่อนข้างละเอียดนะครับ ผมเองก็ยังไม่มั่นใจ แต่คือรู้ว่านี่คือกล่อง loop switch นะครับ เอาไว้สำหรับเสียบเข้า send return หรือ อจาก กีตาร์เข้าได้เลยครับ ต่อไปตัวนี้ครับ อันนี้คือ ที ซี Electronic Dreamscape ที ซี Electronic Dreamscape เนี่ยนะครับ เอาไว้ทำอะไร เอาไว้ คุณป๊อปเนี่ยมีคอรัสหลายตัวมาก นี่ก็อีกหนึ่งตัวนะครับ เอาไว้ผมคิดว่าคุณคอรัสอาจจะเปิดคอรัสไว้ เป็นก่อนหน้าเสียงแตกเพื่อให้เสียงมันค่อนข้างจะหนา และมีความ clean ขึ้นครับนะครับ อันเนี้ยผมก็ไม่มั่นใจนี่คืออีกหนึ่งตัวนะครับ ส่วนตรงนี้ เห็นไหมครับ เราก็จะมาดูเสียงแตกนะครับ เสียงแตกหนึ่งเดียวที่อยู่ในบอร์ดคืออันนี้ครับ ดูอันนี้ก่อนเห็นไหม Custom โอ ดี สอง ดูอันนี้ก่อนนะ เห็นไหม Custom โอ ดี สอง นะครับเนี่ยครับเป็น Overdrive ไว้สำหรับ boost เอ่อเสียงแตกจาก เอ ดี เอ Power Amp เอ ดี เอ Preamp นะครับ อันนี้นะเห็นไหมครับ แล้วเดี๋ยวก็จะมาดูอันนี้ สอง อันนี้คือ delay นะครับ delay เนี่ยมันจะมีคุณป๊อปจะมี delay สั้นกับ delay ยาวนะครับ ก็คือ short short เนี่ยเห็นไหมก็คือของ Hardwire by by Digitech นะครับ เปิดเป็นเสียงสั้นนะครับ อันนี้ delay เสียงยาว นะครับ Flashback นะครับ คุณป๊อปก็ใช้อันนี้นะครับ ซึ่งทั้งสองตัวนี้จะ loop โดย switching ตัวนี้ครับ เห็นไหมครับ ก็คือเห็น ดี แอล หนึ่ง ดี แอล สอง อันนี้ไว้สำหรับการเปิดปิดเอ่อบางทีก็คุณป๊อปอาจจะต้องการเสียงสั้นก็เปิด ตัว A ไว้ หรือบางทีคุณป๊อปเนี่ยโซโล่ยาวๆสอง สองตัวต้องการเสียง delay กับสั้นทั้งสั้นและยาว พร้อมกันก็จะเปิด สอง ตัว โดยการกดปุ่ม long ข้างล่าง แล้วก็ค้างตัว channel A ไว้ด้วยนะครับ เสียงโซโล่ก็จะแบบมีการซ้อนกันระหว่างเสียงสั้นกับเสียงยาว คุณป๊อปชอบทำเวลาเล่นเพลงช้าครับ ลองฟังดู
คืนนี้พวกเราใครยังไม่โสดมองหน้าเลยครับ เอางี้ก่อนใครยังไม่โสดขอเสียงหน่อย ยิ่งชกไม่ได้เลย
โอเคนะครับ ลองดูนะครับ ส่วนอันนี้ นะครับ MIDI Mouse นี่ไว้สำหรับควบคุมเปิดปิด Channel เอ่อ bank ของ เอ ดี เอ Preamp นะครับ นะครับ อันนี้ ไว้สำหรับ boost Solo ครับนะฮะ ทางเห็นไหม rhythm กับโซโล่ถ้าเกิดโซโล่ก็กดอีกทีหนึ่งก็ boost ให้มันดังขึ้นนะครับ นี่ก็คอรัสอีกหนึ่งตัวแล้วเห็นไหม Providence Anadigm Chorus นะครับ คุณป๊อปชอบเล่นเพลงช้าๆนะครับ ตัวนี้คุณป๊อปชอบเล่นเพลงช้าๆ หรือเกาให้มันมีเสียง clean clean ใสๆนะครับ คุณป๊อปชอบคอรัสตัวนี้ ส่วนตัวนี้คุณป๊อปจะใช้น้อยนิดนึงนะครับทำให้ทำเสียง Leslie หมายถึงเสียงแบบเอ่อเสียงคอรัสแบบสั่นๆ เยอะๆ อันนี้นะครับดูนะครับ และอันนี้ก็ วาวครับ Cry Baby ปกติเลยนะครับ แต่ว่าผมว่าคิดว่าน่าจะโม True Bypass เช่นเดียวกัน เพราะเห็นจากปุ่มจุดสีแดงข้างบนเห็นไหมฮะ Pro True Bypass เหมือนกันนะครับ ส่วน เหมือนกันนะครับ ส่วนของอันนี้ก็คือ power supply นะครับ วิธีการต่อนั้นขออนุญาต บอกเพราะไม่ไม่บอกเพราะว่าผมเองก็ยังไม่มั่นใจเหมือนกันว่าต่อยังไงบ้างนะครับ แต่โดยส่วนมากแล้วคุณป๊อปจะต่อ send return พวกเอ่อเอ่อ chorus delay ไว้เป็น send return นะครับ ส่วนอันนี้นะครับคือกีตาร์ที่คุณป๊อปใช้ในงานคอนเสิร์ตวันนั้นนะครับ อธิบายเห็นกันก็จะเป็นเอ่อ Fender หัวโต Starcaster โต Stratocaster นะครับ ซึ่งเออผม ไม่สามารถตอบได้ว่ารุ่นอะไรนะครับ ปิกอัพ สองตัวบนที่เป็น single coil เนี่ยผมเห็นแล้วว่าเป็น Fender Noiseless นะครับ เป็น Noiseless จริง ๆ เลยนะครับนะครับ เพื่อป้องกันการเสียงจีของเสียงจีที่ใช้เสียงจีจาก gain มากๆครับ ส่วนปิกอัพตัวหลังอ่ะ อ่ามันเป็น Humbucking ซึ่งผมคิดว่าคุณป๊อปน่าจะโมอีกทีหนึ่งนะครับ ซึ่งผมว่าอาจจะต้อง ต้องไปศึกษาเพิ่มแต่ที่รู้คือ อ่าตัวเนี้ยนะครับ เดี๋ยวผมจะมีเสียงให้ฟัง นะครับ เสียงหวานเจี๊ยบเลย ลองฟังดู โอเคครับ ทีนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ นะครับ อีกตัวหนึ่งนี่คือคือ Music Man นะครับ ตัวนี้จะ ผม ไม่มั่นใจนะครับว่าเป็นรุ่น Chill House หรือเปล่านะครับ Music Man Chill House ซึ่งเป็น Pick Up แบบ อี เอ็ม จี นะครับนะครับ แล้วก็มีคันโยกแบบ Floyd Rose นะครับ ตัวนี้ถ้าเกิดว่าข้อมูลผิดพลาดมาเม้นบอกกันได้นะครับ ขออภัยถ้าผิดพลาดนะครับนะครับ ก็ตัวนี้เสียงค่อนข้างจะดุดัน แล้วก็มีความเป็น Floyd Rose อยู่นะครับ ลองฟังเสียงดูแล้วกันนะฮะ โอเคครับ หวังว่า คงจะได้ประโยชน์จาก การที่ผมเอา เอ่ออธิบายเล่าเรื่องของอุปกรณ์คุณป๊อบ เดอะซัน หรือหินเหล็กไฟให้ฟังนะครับ หากมีความผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ในที่นี้ด้วยนะครับนะฮะ เพราะว่าผมไม่ได้สัมภาษณ์คุณป๊อปโดยตรงใช้หลักการสังเกตนะครับว่ามันมีอะไรบ้างนะครับนะฮะ ยังไงก็ฝากกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ถ้าชอบขอบคุณมากครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ